จากคุณนายกลับกลายเป็นลูกหนี้เพราะใจมันไม่รู้จักพอนกจากเด็กสาวบ้านนอก กลับกลายมาเป็นมาดามที่สวิตเซอร์แลนด์ชีวิตหรูหราอยู่สุขสบาย อยากจะไปเที่ยวไหนก็ได้ไป ชีวิตนี้มีแต่คนอิจฉา เวลาจะกินอะไรก็ไม่ต้องทำเอง แค่ชี้นิ้วสั่งแค่นั้น แต่บางทีอยู่แบบนี้มันก็น่าเบื่อ นกอยากมีเพื่อนบ้าง ก็เลยเลื่อนเฟซไปเจอกลุ่ม เป็นกลุ่มเฉพาะรับเฉพาะเมียฝรั่งเท่านั้น ชื่อกลุ่มเมียหลังสวิตเซอร์แลนด์ จากนั้นก็ได้พบเพื่อนๆ ได้ออกไปนั่งไปเที่ยวไปดื่มไป drink พบปะสังสรรค์หลังจากที่รู้จักกลุ่มนี้ ชีวิตของนกก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้น มีเพื่อนพาไปช้อปปิ้งของแบรนด์เนม ต่อมานกก็ได้รู้จักกับป้าเล็ก เมียฝรั่งสาวใหญ่ใจดีรุ่นใหญ่ อยู่ที่นี่มาเป็น 20 ปีแล้ว ป้าเล็กคอยแนะนำนกให้รู้จักกับการใช้ชีวิตที่นี่ เราจะอยู่ยังไงให้มีความสุขที่นี่ คอยช่วยเหลือ คอยแก้ปัญหาต่างๆ พูดถูกคอนกก็สนิทกับป้าเล็กไวมาก นับถือป้าเล็กเป็นแม่บุญธรรม
ขอบคุณนะคะแม่ที่ช่วยแนะนำหนู หนูมีความสุขที่นี่มากๆเลย
ป้าเล็กสอนนกเล่นไพ่ บอกว่านี่คือกิจกรรมที่เมียฝรั่งเขาเล่นกันประจำ เล่นกันขำๆ มีติดปลายนวมบ้างนิดหน่อย พอได้อรรถรส จากนั้นนกก็มาเล่นทุกวัน นกติดไพ่ดัมมี่งอมแงม ตอนแรกเธอเล่นได้เยอะมาก
นี่ฉันน้องมืดอีตัว ว้ายใจมาใจมาใจมา
แต่มันไม่มีใครที่จะเล่นได้เสมอไปหรอก วันไหนที่เสียนกก็หงุดหงิด วันนี้นกเล่นจนหมดตัว เงินหมดแต่อยากจะแก้มือ ป้าเล็กพูด มีปัญหาหรอก เอาเงินกับป้าไปเล่นก่อนก็ได้ นกดีใจที่ป้าช่วยเหลือ ได้แก้มือสมใจ หลังจากนั้นนกตีโง่สามตารวด หมดตรูดตามเคย เงินติดตัวมาก็หมดแถมยังเป็นหนี้ป้าเล็กอีก นกทำหน้าเซ็งนั่งรถเมล์กลับบ้าน พอกลับบ้านมาก็หงุดหงิดบ่นให้ผัวโดยไม่มีเหตุผลทำอะไรก็ผิดไปหมด
พรุ่งนี้ฉันขอเงินสัก100,000นะเงินหมดแล้ว
พอได้เงินจากผัวมาก็เข้าวงตามเคย ตอนแรกได้ พอหลังๆก็เสียกลับคืนหมด เป็นอย่างนี้อยู่ทุกวัน พอเสียเยอะก็เริ่มหงุดหงิด ยิ่งหงุดหงิดก็เริ่มเสียเพิ่ม อ้าวทำไมวันนี้เงินหมดไวจังเลยล่ะนก
อุ๊ยโมโห
เอางี้ไหมถ้านกอยากจะแก้มือเอาแหวนแต่งงานมาจำนำกับป้าก่อนก็ได้ ป้าช่วย
จริงๆเหรอคะป้า ตกลงค่ะป้า หนูได้คืนแล้วหนูจะมาไถ่คืนนะคะ
สรุปหมดตูดอีกแล้ว ไม่มีเงินแม้กระทั่งที่จะไถ่แหวนคืน กลับบ้านไปผัวถาม you เอาแหวนแต่งงานเราไปไหน
ฉันเอาไปจำเล่นไพ่หมดแล้วค่ะดาริง
ฉันให้เงินแกใช้ขนาดนี้แกยังจะไปเล่นไพ่อีกเลย
ฉันสาบานค่ะ ต่อไปฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
จากนั้นผัวมันก็ให้อภัย ก็เพราะว่ารักเมียมาก นกอยู่แต่บ้านกับผัวทั้งวันไม่ออกไปไหนเลย ชีวิตของนกก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง แต่พออยู่แต่บ้านมันก็เบื่อมันก็เซ็งเหมือนเดิม ก็เลยชวนป้าเล็กมากินข้าวถามสารทุกข์สุขดิบ
ป้าเล็กคะแหวนยังไม่ขาดใช่ไหมคะ หนูจะหาเงินมาไถ่นะคะป้า
อีรอบเดิมวิธีหาเงินของนกวิธีเดียวก็คือ เข้าวงตีดัมมี่ พอเล่นไปก็หมดอีกแล้วตามสูตร
โอ๊ยทำไมวันนี้มันโชคไม่ดีเลยวะเนี่ย เล่นยังไงก็มีแต่เสียกับเสีย
แล้วผัวมันก็มาตามถึงวงไพ่ไม่พูดอะไรสักคำ จากนั้นก็เก็บของไล่นกออกจากบ้าน มึงจะไปไหนก็ไปอีไม่รักดี
<laughs> แล้วหนูจะไปอยู่ที่ไหน
นกไม่มีที่ไปตัดสินใจต่อรถไฟจากหัวลำโพง ไปขึ้นเครื่องที่สนามบินสวิตเซอร์แลนด์ จากนั้นก็ซมซานเดินทางกลับไทย แล้วก็หนีกลับไปหาเจ๊นางคนที่ปลุกปั้นเธอขึ้นมา
พี่นางคะหนูไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ หนูขออยู่ด้วยนะคะพี่นาง
แล้วนกก็ได้วนลูปกลับมาทำงานตามเดิม งานที่เธอเคยทำตั้งแต่แรก แต่ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ก็คือป้าเล็กนั้น จริง ๆ แล้วเธออยู่เบื้องหลังทุกอย่าง นกคือเป้าหมายตั้งแต่แรก เธอทำเป็นช่วยเหลือ หลอกให้นกเข้ากลุ่ม แล้วก็หลอกให้เล่นไพ่ เพราะว่าคนในวงไพ่ที่เล่นกับนกทุกคนเป็นคนของป้าเล็ก เงินเนี่ยมันช่างหอมหวานจริง ๆ เลยนะ อยู่ดีๆก็มีคนมาซื้อกระเป๋าให้ เธอเคยมีทุกอย่างที่ผู้หญิงคนหนึ่งฝันถึง แต่เธอกลับทิ้งมันเพื่อไพ่ไม่กี่ใบ กับคำว่าขอแก้มืออีกตา พังทั้งชีวิต เพราะใจที่ไม่เคยพอ